มาดูส่วนของการเข้าออเดอร์กันนะครับ ก็หลักๆแล้วลูกศรแจ้งเตือนตอนนี้ 4 ปุ่มนะครับผมอยากเข้าประมาณ 1-2 คู่นะครับ ตามเงื่อนไขในใจของผมตอนนี้ ก็คือ 1 พอร์ตผมจะเข้าไม่เกิน 3 คู่นะครับ หลักๆแล้วเข้ายังไงเอ่ย เพราะว่ามันมี 4 ปุ่มนะครับ ผมจะมองหาตัวเลขนะครับที่มีเยอะที่สุดก่อน ตอนนี้ผมจะเข้า 2 ปุ่มนะครับ อ่ะ มาดูกัน ตอนนี้มีลบ114ลบ3ลบ137นะครับลบ109กับลบ188ดังนั้นนะครับ ผมจะกดลบ188ตรงนี้ก่อนนะครับ คือเซต1นะครับ ปึ๊บ กดไปแล้วนะครับ รอสักครู่นะครับ รอให้โปรแกรมเขาประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มา188ไป1อันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่มาแล้วนะครับ เขาก็จะมาไป buy นะครับ buy AUD CAD แล้วก็ sell NZD CAD ตรงเนี้ยไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับ ไม่ค่อยสำคัญเลยนะครับ เรารู้ว่าตัวเลขมันแค่นี้แล้วเราก็กดนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวเลขที่น้อยกว่า 203อ่ะตอนนี้ดีดไป 203ละก็คือเซต10นะครับ ฝั่งสีเขียวเนาะลบ133นะครับ ผมกดไปอีกหนึ่งนะครับ โอเคสำหรับกระดานเทรดกระดานแรกผมตอนนี้นะครับ ผมจะเข้าไปแค่นี้ก่อนนะครับผมประมาณนี้เลย ผมเข้าไป 2 อันพอละแต่สไตล์ผมอะผมจะเปิดหลายกระดานนะครับ ซึ่งมันสามารถลดความเสี่ยงได้พอสมควรเลยนะครับ สมมุติว่ากระดานแรกเข้า 2 คู่นะครับ กระดานที่ 2 เข้าอีก 2 คู่อย่างเงี้ยครับ มันจะ safe กว่าการที่เราเอากระดานเดียวเนี่ยไปเข้า 3-4 เซตนะครับ ซึ่งมันมีโอกาสทำให้โดนลากได้เยอะได้นะครับ ไม่ใช่ว่ามีโอกาสทำให้โดนลากเยอะหรอกเข้า 3-4 เซตเนี่ยไม่เป็นไร แต่ว่าบางคนนะครับเขา1เซตเขาหลายคลิกนะครับ1คลิกมันจะออก 0.012 ออเดอร์ก็คือ 0.02 เนาะบางคนเขาคลิกหลายครั้งนะครับ ผมก็จะคิดเป็นเงื่อนไข safe safe ก็คือเข้าได้ไม่เกิน 3 คู่นะครับ แล้วก็ Max Order อยู่ที่ 0.2 นะครับ 0.2 เนี่ยครับ ตอนเนี้ยเข้ารวมทั้งหมดละ 0.04 เห็นไหมครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ